เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ JPK Channel นะฮะวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Outlast นะฮะต่อกันใน part ที่แล้วนะครับผมใน part ที่เท่าไหร่วะจำไม่ได้โอเค หลังจาก part ที่แล้วนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเลยเหรอโห ไม่เอานะ พี่อ้วน จะเล่นจูบใช่ไหม มาเลยเล่นจูบใช่ไหม มาดิมาว้ายเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหจูบอย่างงี้จูบอย่างงี้ยังไง เอาอย่างนี้แล้วกัน วิ่งทางที่พี่ที่เขามาแล้วกันนะ <laughs> วิ่งมาทางนี้เลย ทางนี้เลย เอา โอ้โหโอ้โหโอ้โหวิ่งมาวิ่งมาโอ้โอ้โอ้เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว จุ๊บทางเดิมจุ๊บทางเดิมครับ จุ๊บทางเดิม โอเคจุ๊บทางเดิมจุ๊บทางเดิม จุ๊บทางนี้จุ๊บทางนี้ มาเลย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 อือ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  โอ้โห มีทางอื่นไปไปอีกไหมขวาเนี่ยขวานี่ตันเอ้าโอ้โหจุ๊บทางเดิมอีกแล้ว ยังไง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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคพี่แกไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอ้เอาอีกแล้วนะครับเอาอีกแล้ว โอเคไปทางไหนต่อ นี่ไงทางนี้ลิฟต์ โอเคเราได้กุญแจลิฟต์มาแล้วก็ไปเลยเฮ้ย เฮ้ย พี่อ้วนเอาตั้งแต่ต้น part เลยนะ อ้าว อ๋ออ๋อยังลงได้อีกยังลงได้อีก โธ่ <laughs> อย่ามีอะไรมาแห่นะ กลัว โอเค โห ลงไปลึกมากครับ New object file out the way way out อ่า เดินไปครับ ข้างหน้าต้องมีอะไรแน่ๆ อะไรเนี่ย ก้อนน้ำแข็งเหรอ ใช่ไหม เฮ้ย โอ้โห โหลด โหลดแมป <laughs> โหลดผีครับ โอ้โห นี่อะไรเนี่ย ปลดล็อก achievement เลยครับท่านผู้ชม มีถ่านไฟฉายไหม ถ่านไฟฉาย ถ่านไฟฉาย มีแฟ้มครับ เก็บมา แต่เราจะไม่อ่านนะฮะ ถ่านไฟฉาย ไม่มีอ่ะ โอเค ตรงนี้มืด โอเค ไม่ค่อยไปนะครับ นี่ ทางยาวอีกแล้ว ทางยาวอีกแล้ว เฮ้ย ห้องนี้อะไรเนี่ย โอ้ย เละเทะหมดเลยครับท่านผู้ชม โอ้ แหวะ ห้องนี้ล่ะ มีถ่านไฟฉายไหม มีแฟ้ม เก็บมาแต่ก็ไม่ได้อ่านนะฮะ โอเค ด้านขวา มีประตูครับ มีประตูแล้วก็มีทางไป อ่า ทำไมมีของของขวางทางไว้เยอะเลยเนี่ย ห้องนี้ห้องอะไรอ่ะ โอ้ ทางออก ที่ไปได้ เดี๋ยวนะ ทางนี้ไปได้ มันต้องมีของ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ มันบันทึกไว้ในวิดีโอนะฮะ โอเค ไปทางนี้ครับ อย่าแห่นะ เสียวๆอยู่ โอ้โห เลือดอาบเลย ห้องนี้ โอ้ บันไดพังครับ โอเค เฮ้ย เดี๋ยว อ้าย อะไรเนี่ย เฮ้ย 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 เสียงมา เสียงมา ไม่เอา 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 เออ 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 เอา ใคร ใครทักมา ช่างมัน ช่างมัน เล่นตรงนี้ก่อน เฮ้ยโอ้โหโอ้โอ้โอ้พี่อ้วนใจเย็นโอ้ยโอ้ย โอ้โห เออเล่นมันเลยเล่นมันเออเออผีไปท้ากับพี่อ้วนนะฮะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหอินฟราเรดเห็นนะฮะ ฉีกกระชาก แล้วก็เข้าไปในท่อนะครับ โอเค save แล้วใช่ไหม แล้วไปทางไหนต่อเนี่ย ท่อนี้ก็ไปไม่ได้ด้วย ต่อไป ไปทางไหน ทางนี้ก็ไม่ใช่ อ๋อทางนี้เหรอ อ้าว ประตูล็อกเฉย เอ่อมีผู้ป่วยติดติดเตียงนะฮะติดเก้าอี้
The only one left. Because of
โอ้โห โอ้น่าสงสารน่ะ
He may think I'm his father. He certainly loves me.
แสดงว่าเราต้องฟังใช่ไหมเนี่ย โอ้โหปืนเบี้ยวเลยครับ
You know
<laughs> โดนอะไรมาเละเทะหมดเลย เบี้ยวทุกอันเลยครับ
Microscopic machines. Technology we have had for decades but never mastered.
อ่าเขียนไปอ่ะเขียนไป
Line search
มีภาพอ่าคนโดนอีกาจิกใช่ไหม
Natural function of cells to produce molecules, but through psychosomatic direction, we engineer the precise molecules necessary.
อ่ะ ขับรถเล่นวนอีกโอ้ เดี๋ยวรอให้ เอ็น พี ซี พูดจบก่อนนะฮะ โอเค เซฟแล้วยังยังแล้วก็ต้องไปต่อนะฮะ ไปทางไหนต่อเนี่ย ห้องนี้ อ้าวปิดเฉยเลยอ่ะ ห้องนี้มีหลายห้องนะครับ มีถ่านไฟฉายไหมอ่ะ ไม่มีเลยอ่ะ ไม่มี ห้องส้วมไม่มีอะไรเลยครับ โอเค ห้องนี้เคลียร์ยังไม่เคลียร์นะฮะ ห้องนี้ ดูห้องนี้ก่อนดีกว่า ไม่มีอะไร ดูโรงอาหารหน่อยดิ โรงอาหารมีอะไรไหม มีแต่ซากศพนะฮะ โอเค แสดงว่าเราต้องไปข้างหน้านะครับท่านผู้ชม ไปทางขวาก่อนดีกว่า ทางขวานี่มีอะไรไหมอะ อ้าว มีถ่านไฟฉายครับ โอเค มาทางนี้ครับ เฮ้ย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 โอ้ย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  โอ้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 เดี๋ยว ฮะฮะฮะ โอ้โห มาถึงก็เอาเลยเหรอ หูซาวอึกทึกมาก ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ ว้าย อุ้ย โอ้โห โดนต่อย โดนต่อย อู้ เอิ่ม <laughs> อะ อะไรวะเนี่ย เอิ่ม คือ ต้องไปหา ถ่านไฟฉายใหม่เลย เป็นกรรม เป็นกรรมแล้ว โอเค ห้องนี้สินะ ที่มีถ่านไฟฉายอะ ถ่านไฟฉายอยู่ไหน ตรงนี้ไม่มี อีกห้องหนึ่งครับ ห้องนี้ ไม่มี ไม่มีอะไรเลย นี่นี่นี่ห้องขวานี่ จำได้แล้ว ห้องขวานี่ผ่านมีถ่านไฟฉายนะครับ ยังไง เก็บมา โอเค เรารู้แล้วว่ามันจะมาตรงนี้นะครับ เออ มาแล้ว โอเค เราต้องใช้อินฟราเรดในการหานะฮะ โอเค มาทางนี้ใช่ไหม ทางนี้ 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 ทางนี้แล้วก็ ยังไงต่อ วายวายอุ้ย อู้ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ทางนี้ ไม่ใช่ทางนี้ ไม่ใช่ทางนี้ว้ายอู้อีกแล้วเออเออโอ้ย เฮ้ย ไปทางไหนวะเนี่ยโถ่เอ้ย รอบที่สาม ไม่ใช่ดิ รอบที่สอง ตายแล้วสองรอบแล้วครับ ไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรงนี้เลย ช่องแอร์ปีนได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราจะวนตรงนี้ วนจูบตรงนี้ โอเค โอ้โห โอ้ย เอาอีกแล้ว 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 มาทางไหน มาทางไหน มันมาทางไหน มาทางไหน มาทางนี้ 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 มาทางนี้ก็วิ่งดิ เออ วิ่ง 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 ต้องหาทางออกให้ได้ครับ หาทางออก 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 ทางนี้ ทางนี้ยังไง ไม่ใช่ เออ ลอดช่องไป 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 โอเค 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 โอ้รู้แล้ว เพิ่งรู้ว่านี่แหละลอดช่องได้ โอเค โอเค เข้าห้องนี้เลย โอเค ผ่านนาที โอเค เซฟแล้วครับ เฮ้ย กว่าจะผ่านได้ โอเคครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง JPK Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาตัวก่อนนะฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม